หนึ่ง สอง สาม อุ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด โทรมาเบิ่งดูพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้โห ป๊าดโถ เนี่ย ดูสิคะ หมอนทองจากชุมพรนะคะ นี่ ดูดิเนี่ย กรอบนอกนุ่มในนะ แบบรุ่นไก่ฉีกเนี่ย เสียดาย มึงบัดเนี้ย มึงพูนี้ด้วยบัดเนี้ย มึงพูนี้ก็บักอลังการงานสร้าง พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า พุ้นน่ะ โอ้ ดูสิคะ มึงดูนี่ พุ้นน่ะ โอ้ ลอนใหญ่มาก พูใหญ่ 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 บ้านข้อยฮ้องลอน แต่ว่าคนไทยอาจสิเรียกพูเนาะ ไม่ติดปากว่าเป็นลอน แต่จริงๆ มันก็เป็นพูแหละ ภาษาเขาเรียกทั่วไปก็คือพูทุเรียน พูใหญ่ พูน้อย แต่ว่าอันนี้พูใหญ่เนี่ย พูนะ เฮ้ย พูนะจ้า โอ้ หลุดบัวออก ป๊าดโถ ลูกนี้ 320 เต็ม เต็มจาน เด้ ยังมีเหลืออีกด้วยเนี่ยค่ะ นี่เด้ พูนี้ ดูพูนี้ โอ้ ดูสิคะ ดูพูนี้สิคะ นี่ค่ะ โอ้ ใหญ่โพด ใหญ่โพด โอ้ ดูสิคะ โอ้ เบิ่งไป โอ้ย ยังเหลือ ยังเหลืออีกเด้พี่น้อง เหลือพูนี้อีกพุ้นนะ โอ้โห หน่วยใหญ่เติบตัวเนี่ย เนาะ โอ้ my god โอ้ ทุเรียนหมอนทองนะคะ โลละ 100 บาท ซื้อมาจากตลาดสี่มุมเมืองรังสิตนี่ ใกล้บ้านเนี่ยจ้ะ เบิดแล้วบัดเนี้ย หมดหรือยัง หมดแล้ว เอาเบิ่งดูบัดเนี้ยค่ะเนี่ย ซื้อมาทั้งเบิด 1,000 กว่าบาท แต่ไปกินอยู่ เบิดอยู่คาร้านเขาหั้นสองหน่วยพี่น้องค่ะ เนี่ย โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ จานเบ้อเร่อเลยเนี่ย มาเด้อ มากินทุเรียนจ้า มาทานทุเรียนด้วยกันนะคะ หมอนทองโลละ 100 ตลาดสี่มุมเมือง โพดโพถืกเนาะ ทุเรียนปีนี้ถืกหลายแล้วก็หลายเพราะทุเรียนปีนี้มันหลาย มันเลยถืก มันน่ะ นี่นะจ้า แกะทุเรียนให้เบิ่งนะคะเด้อ สิกินเบิดจานนี่คือสิบ่แม่นดอก <laughs> มันบ่ไหว เอาค่ะ คลิปหน้าเจอกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า มุทะลุจอมาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ